สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่เบลจะมาสอนไฟฟ้าเคมีค่ะซึ่งนะคะเราจะมาดูภาพรวมกันนะคะว่าในบทนี้เรียนอะไรนะไฟฟ้าเคมีภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า electrochemistry นะคะสำหรับน้องๆนะคะที่กำลังจะเรียนในเทอม2ม5หรือคนที่เคยเรียนไปแล้วนะคะก็มาลองดูกันนะคะว่าเฮ้ยเรายังจำได้อยู่ไหม ไฟฟ้าเคมีเนี่ยมันเป็นการศึกษานะคะเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่มีการนะคะถ่ายทอดของอิเล็กตรอนนะคะเด็กๆซึ่งนะคะมันจะแบ่งเป็น2ประเภทนะก็คือ1 redox กับนะคะ non redox อันนี้คืออันที่2โอเคทีนี้นะคะปฏิกิริยา redox ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า redox reaction นะคะเด็กๆเห็นตรงนี้เนาะซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่มีทั้งการให้แล้วก็การรับอิเล็กตรอน ให้และรับนะคะต้องมีทั้งคู่มี2อย่าง นะคะมีทั้งให้และรับนะคะ ปฏิกิริยานะคะที่มีการให้อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะเรียกว่า oxidation อันนี้ฟังไปก่อนเนาะ ส่วนปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนเราจะเรียกว่า reduction นั่นเอง นะคะ สำหรับปฏิกิริยานะคะที่เราเรียนมาตั้งแต่ม.4 เนี่ยจนก่อนจะมาถึงเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะจะเป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่า non redox นะคะ อันเนี้ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั่วไปเลยนะ non แปลว่าไม่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่า non redox ก็คือไม่มีการถ่ายทอดของอิเล็กตรอนนะคะไม่เกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนเลยลูกนะ ยกตัวอย่างนะคะเช่น ปฏิกิริยานะคะระหว่าง สารละลายนะคะโซเดียมคลอไรด์ กับนะคะสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตนะ เจ้าสองตัวนี้นะคะเวลามาเจอกันเนี่ยจะเกิดการแลกเปลี่ยนไอออนนะคะได้ตะกอนเป็นซิลเวอร์คลอไรด์ นะคะซึ่งเป็นของแข็งที่ไม่ละลายน้ำกับนะคะโซเดียมไนเตรตก็จะเกิดเกลือเกิดขึ้นที่เป็นสารละลายนะคะเด็กๆคะปฏิกิริยานี้นะคะไม่มีการนะคะเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนเลยเนื่องจากเลขออกซิเดชันหรือประจุของธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมันคงที่นะคะไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลด เรามาดูกันนะโซเดียมเนี่ยหมู่1บวก1 Cl หมู่7ลบ1 ซิลเวอร์บวก1นะคะส่วนไนเตรตเนี่ยถ้าเรานะคะดูก็คือเป็นลบ1นี่ พี่นะคะจะไม่ดูนะคะในเชิงซ้อนนะว่า O กับ N เป็นอะไรเนื่องจากนะคะมันยังเป็นกลุ่มเดิมเพราะฉะนั้นธาตุข้างในเลขออกซิเดชันมันก็ควรจะเท่าเดิมซึ่งมันจะโยงไปนะคะกับเรื่องสมบัติธาตุและสารประกอบที่เด็กเคยเรียนในม.4 เทอม1หนูจะต้องไปฝึกคิดเลขออกซิเดชันตรงนั้นนะคะอ่ะสังเกตนะคะพอนะคะมันเกิดการจับคู่กัน บวกจับลบบวกจับลบแบบนี้นะก็ได้มาเป็นซิลเวอร์คลอไรด์โซเดียมไนเตรตนะคะซึ่งพบว่านะคะประจุของธาตุอย่างเท่าเดิมเนี่ยหนูลองคิดดูเห็นปะ นะคะโซเดียม ก็ยังเป็นบวก1นะคะ Cl ก็ยังเป็นลบ1 Silver ก็เป็นบวก1นะและแน่นอนค่ะไนเตรตเนี่ยยังเป็นก้อนเดิม เพราะฉะนั้น N กับ O ยังเท่าเดิมนะซึ่งถ้าหนูไปดูเองนะ O จะเป็นลบ2ส่วน N จะเป็นบวก5นะคะแบบนี้คือเลข oxidation ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นจะไม่มีการถ่ายเทของอิเล็กตรอนนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูต่อ ถ้าเป็นปฏิกิริยารีดอกรีดอกเนี่ยคือมีทั้งให้และรับอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ จำให้ขึ้นใจให้กับรับนะ ให้คืออะไร ให้คือ oxidation จำง่ายๆนะคะ ให้คือปฏิกิริยา oxidation ox แปลว่าออก ox แปลว่าออก ออกก็คือออกให้จำง่ายๆ ส่วนรับคือ reduction รับคือ reduction re แปลว่ารับ re แปลว่ารับ เพราะฉะนั้นคือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน นะคะ ทีนี้นะเรามาดูดีกว่านะว่าแต่ละชนิดนะคะ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะ ถ้าเป็น reduction เด็กๆนะคะ คือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอน นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะ มันจะต้องมีนะฝั่งหนึ่งรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือสารเนี่ยเลขออกซิเดชันนะคะของธาตุข้างในนั้นเนี่ย มันจะต้องเป็นไงลูก มันต้องมีค่าลดลงนะจำง่ายๆลูกนะคะ ถ้ารับเข้าไปอิเล็กตรอนต้องอยู่ฝั่งซ้าย เรามาดูตัวอย่างดีกว่านะเพื่อให้เข้าใจง่าย copper 2บวกบวก 2e ลบได้เป็น copper นะเด็กๆสังเกตลูก อิเล็กตรอนอยู่ฝั่งซ้าย แบบนี้คือรับ ใครไปรับล่ะลูก ก็ต้องเป็น copper 2บวกใช่ไหม นี่ไงเนี่ยตัวนี้รับเข้าไป จึงกลายเป็น copper นะคะ ทีนี้เด็กๆดูที่เลขออกซิเดชัน copper เนี่ย2บวกตอนแรกนะ ถ้าบวก 2e ลบนะคะ ก็คือลบ2นะอิเล็กตรอน 1 ตัวมีประจุคือลบ1นั้น 2 ตัวคือลบ2บวกเข้าไปมันก็ต้องเป็น copper 0ถูกปะ แบบนี้คือรับนะคะ เราสังเกตเลยว่าเลขออกซิเดชันเป็นไงลูก ของธาตุมันลดลงค่ะนะคะ จาก 2 บวกหรือบวก 2 ไปเป็น 0 แบบนี้คือลดลง ดังนั้นปฏิกิริยานี้ก็เลยจัดเป็น reduction นั่นเอง ซึ่งธาตุนะคะที่มีการรับอิเล็กตรอน เราจะเรียกว่าตัว oxidize ดังนั้น copper ก็เลยจัดเป็นตัวรับหรือตัว ox นั่นเอง โอเคเนาะ ไม่ยากนะคะตรงนี้ โอเค ทีนี้ตัว oxidize เนี่ยมันจะเป็นศัพท์นะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องจำภาษาอังกฤษด้วยนะ เห็นตรงนี้นะคะ oxidize นะคะ agent นะคะ นี่ อันนี้คือตัวรับ ซึ่งมันจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ในโจทย์ entrance เนี่ยจะชอบออกก็คือตัวถูก reduce ox แปลว่าอะไร แปลว่ารับ คือเด็กๆอาจจะสับสนนะ reduction เนี่ยเป็นการรับอิเล็กตรอนใช่ไหมลูก แต่ตัวรับเราจะเรียกตัว oxidize ไม่ใช่ตัว reduce ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหนูต้องจำชื่อดีๆนะ oxidize ตัวนะ ตัวนะ คือตัวรับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวถูก reduce ซึ่งพี่จะมีเทคนิคจำในคอร์สให้นะว่าจำยังไงอะส่วนนะคะ ปฏิกิริยาอีกชนิดหนึ่งนะเราจะเรียกว่า oxidation oxidation นะคะ ox แปลว่าออก ox แปลว่าออกก็คือให้ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือปฏิกิริยาที่มีการจ่ายหรือให้อิเล็กตรอน นี่ แสดงว่าอะไร แสดงว่านะคะธาตุที่เลข oxidation เปลี่ยนแปลง เด็กๆ มันจะต้องมีค่าเพิ่มขึ้นถูกปะโอเค เรามาดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น zinc นะ zinc เนี่ยในปฏิกิริยาเนี้ยเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนออกไป เพราะฉะนั้นเราสังเกตนะ เราจะได้อิเล็กตรอนเนี่ยมาอยู่ฝั่งอะไรลูก ฝั่งขวามือ ถูกไหมคะ นี่ แบบนี้เขาเรียกจ่าย เพราะว่ามันให้ออกมาฝั่งขวามือ ออกคือให้ ก็จ่ายให้ออกมานะคะ zinc ตอนเริ่มต้นเนี่ยประจุคือศูนย์เขียนแบบนี้คือเป็นศูนย์แน่นอน เพราะไม่มีประจุอยู่ แบบนี้เขาจะเรียกว่าธาตุอิสระนะคะ เด็กๆจะต้องนึกให้ออกนะ ถึงสมบัติธาตุนะคะ แล้วก็ศูนย์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น2บวก แบบนี้คือเลขออกเพิ่มขึ้น แสดงว่ามันมีการจ่ายออกมา2ตัว นั้นเราต้องเขียนไว้ตรงนี้ลูกเราเลยสรุปได้ว่า อ๋อ เจ้า zinc เนี่ยคือตัวให้นั่นเองนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้เกิดอิเล็กตรอน ว่าเนี่ยตัว reduce ก็คือตัวให้นะคะ โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคำว่าตัว reduce นะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษคือ reducing agent นะคะ หรือตัวถูก oxidize นั่นเองทันเนาะ เราก็ต้องจำแบบนี้ค่ะ โอเค ได้นะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะคะว่าปฏิกิริยา redox เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องมาดูนะว่าถ้า redox เต็มๆเนี่ยจะเขียนยังไงนะคะเช่นนะคะปฏิกิริยาต่อไปนี้นะ ก็คือประกอบด้วย reduction กับ oxidation นะคะ เด็กๆคะ เจ้าซิงค์เนี่ยคือ0ป่ะหนูดูก่อน แล้วเปลี่ยนไปเป็น2บวกใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้เพิ่งเรียนนะคะ แบบนี้คือเป็นไง เลข oxidation เพิ่มขึ้น เพราะนั้นก็คือมีการจ่าย 0เป็นบวก2จ่ายกี่ตัวก็2ตัว ความจริงจำง่ายสุดนะถ้าเราเรียนในอะตอมใช่ป่ะเป็นบวก คือมีการจ่ายนั่นถ้ามันเริ่มต้น0ไปเป็นบวกเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ oxidation นะคะโดยที่ zinc เนี่ยเป็นตัวอะไรลูกตัว reduce เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ส่วน copper 2บวกเด็กๆคะเขาจะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเด็กๆสังเกตค่ะจาก2บวกไปเป็น0แบบนี้คือเลข oxidation ลดลงนะแสดงว่ามีการรับแน่นอนรับกี่ตัว ก็รับอะไรลูก รับ2ตัวนะคะดังนั้นจัดเป็น reduction โอเค แบบนี้คือ reduct ซึ่ง copper 2บวกนะคะจะจัดเป็นตัว oxidize นะคะหรือตัวรับนั่นเอง โอเค เราสังเกตนิดนึงนะคะถ้าเป็น redox นะคะเด็กๆในการเขียนเนี่ยมันจะไม่มีการระบุอิเล็กตรอนเนื่องจากอิเล็กตรอนเนี่ยมันถูกถ่ายเทไปแล้วนะเด็กๆคนที่นะคะให้เนี่ยก็คือ zinc เนี่ยตัวนี้มันจะให้2อิเล็กตรอนออกมานะคะแล้ว copper 2บวกเนี่ยก็เป็นคนไปรับนะคะดังนั้นก็เลยได้ออกมาเป็น zinc 2บวกกับ copper ทันไหมลูก อิเล็กตรอนเกิดการให้และรับไปแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งบอกก่อนว่าถ้าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะจำนวนอิเล็กตรอนที่ถ่ายเทมันต้องเท่ากันโดยให้เท่ากับรับนะซึ่งก็จะมีวิธีการดูอยู่แล้วก็พวกแบบฝึกหัดนะเป็นยังไงโจทย์ยากประมาณไหนประมาณอย่างเงี้ย โอเคนะคะเราจะเห็นว่านะคะทั้งนะคะ reduction oxidation ค่อนข้างมีความสำคัญนะซึ่งจะออกข้อสอบเองค่อนข้างเยอะ บางทีเนี่ยโจทย์อาจจะถามเลยค่ะว่าปฏิกิริยานี้เป็น redox หรือไม่นะข้อได้ถูกผิดนะเป็น redox ไม่เป็นนะคะไม่เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นแบบ reduction อย่างเดียวหรือเปล่าหรือเป็น non redox เนี่ยนี่เก็ตไหมลูก โอเคบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า